อีกนานไหมจะได้พบเจอรักดีๆ คนที่ใช่ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ไหมนะคะ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สามดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็ เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมกับธาตุไฟนะคะ พลังงานของตัวคุณเองนะคะ อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะเคยผ่านการเจ็บช้ำเสียใจ การมีน้ำตานะคะ อาจจะเป็นการนอกใจหรือว่าการทะเลาะกันหันหลังให้กันนะคะ ใช้อีโก้ มีอารมณ์ต่อกันก็ได้นะคะ ใครบางคนตอนนี้อาจจะเป็นคนโสดนะคะ The Fool เนาะ ใช้ชีวิตเดินบนทางของตัวเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ แต่ว่าบางคู่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลิกราจากกันนะคะ อาจจะแค่งอนกันหยุดพูดหยุดคุยหันหลังให้กันนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่มีไปด้วยกันอยู่ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเลิกกันไปแล้ว เดินบนเส้นทางของตัวเองแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่เลิกนะคะ ยังอยากจะต่อสู้อยากจะแก้ไขปัญหาที่มีอยู่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณจะได้พบเจอกับรักแท้รักที่ดีนะคะ คนที่ใช่คนของใจนะคะ อีกนานไหม สองถ้วยนะคะ พลังงานของเนื้อคู่นะคะ คู่โซลเมท คู่ทวินเฟรม คนที่มีความรักที่เท่าเทียมให้แก่กัน มีความหวังดีปรารถนาดีนะคะ คอยดูแลซึ่งกันและกัน สองดาบนะคะ การคิดไหม ปิดกั้นตัวเองอยู่หรือเปล่า หรือว่ายัง ไม่อยากเริ่มต้นกับใครไหม ปิดตัวปิดใจปิดตาก่อน ยังไม่พร้อมหรือเปล่า Strength นะคะ เจ้าของหัวใจการแก้ไขปัญหา การโอบกอดปัญหา โอบรับปัญหาที่จะเข้ามาด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ คิงถือไม้ The Chariot นะคะ พลังงานของการเดินทาง การต่อสู้ปัญหา ต่อสู้อุปสรรคนะคะ การติดต่อ เด็กถือดาบนะคะ การสอดส่อง การแอบส่องนะคะ หนึ่งเหรียญ โอกาสใหม่ๆนะคะ มีคนมาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ มาขอโอกาสกับคุณไหม หนึ่งถ้วย ความรักความผูกพันความหวังดีที่มีให้อย่างเต็มเปี่ยมนะคะ คุณจะได้พบเจอกับรักดีๆ คนที่ใช่ไหม คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกับคนคนนั้นเร็วๆนี้นะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้ว คนที่จะเข้ามาหาคุณก็น่าจะเป็นคนใหม่นะคะ The Chariot เป็นพลังงานของการเดินทางเนาะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆ การหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อาจจะมาขอโอกาสจากคุณหรือว่ามาหยิบยื่นโอกาส มาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ มาหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณกำลังรอคอยคนเดิมนะคะ คนของใจเนาะ อยากจะต่อสู้ไปอีกสักครั้งนะคะ คนที่เดินหันหลังให้กันแล้วก็ใช้อีโก้ต่อกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุยกันยังคงบล็อกกันอยู่หรือว่ายังไม่ได้ติดต่อกันนะคะ มีพลังงานของการสอดส่องการแอบมองแอบดูอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าพลังงานนั้นอาจจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งก็ได้นะคะ ปัญหาที่มีน่าจะได้รับการแก้ไขน่าจะได้รับการพูดคุยนะคะ แต่ว่าต้องเป็นการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ไม่ใช่การมาทะเลาะกันหรือว่าใช้อีโก้ใส่กันอีกนะคะ ถ้าหากว่าสามารถปรับความเข้าใจกันได้ คุยกันได้นะคะ มีเหตุผลต่อกันอย่าใช้อารมณ์ต่อกันนะคะ ถ้าหากคุณทั้งสองคนยังคงมี passion ต่อกันอยู่ ยังคงมีความปรารถนามีหัวใจต่อกันอยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าน่าจะมีการเดินทางมาพบเจอนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ ความรักความหวังดีความผูกพันที่มีต่อกันก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ พลังงานของไพ่ ถ้าหากคุณเป็นโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ เป็นพลังงานของสองถ้วยด้วยนะคะ คนที่ดีคนที่ใช่ คนของใจเนื้อคู่แล้วก็คู่โซเมท แต่ถ้าใครบางคนที่รอคนเก่านะคะ ถ้าหากปรับความเข้าใจกันได้นะคะ พูดคุยกันได้ด้วยดี ก็มีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับมาเป็นรักที่ดีคนที่ใช่ของคุณได้เหมือนกันนะคะ